ตอนนี้ถึงบึงสัมพันธ์แล้วครับ เวลา 01:27 น.ครับผมถึงบึงสัมพันธ์แล้ว หล่มสักระยะทางอีกยาวไกลครับ กาแฟก็ยังไม่ได้จอดว่าจะจอดอยู่ช่วงข้างหน้านี่แหละ ฝนก็ตกตลอดทางครับผม ตกตลอดทางครับผม ตี 3นะปลายทางรถต้องถึง ตี 3 ตี 3นี่แหละครับ น้องๆที่ชื่นชอบบอกว่า พี่ผมอยากเป็นเหมือนพี่อยากทำรถเหมือนพี่ ถ้าน้องเรียน พี่บอกอยากจะบอกให้น้องรู้ไว้ว่าตั้งใจเรียนเถอะอาชีพนี้ไม่ได้สบาย ไม่ได้เท่ อย่าไปคิดว่ามันเท่หรือว่าสบายเลย เป็นอาชีพที่เหนื่อยจริงๆ เป็นอาชีพที่เหนื่อยจริงๆนะ จอดปั๊มครับ ปั๊มเข้าห้องน้ำ ดูรถบ้างวิ่งจาก กำแพงแสนมาไม่ได้จอดเลย นี่จอดครั้งแรก วิ่งยาวมาเลยจากกำแพงแสน ออกจากกำแพงแสนมา ตอน 3 ทุ่มนะ รถหนักวิ่งเรื่อยๆครับถนนเส้นนี้ก็ลำบากหน่อยวิ่งลำบากหน่อย จอดนี่เลยหน้าเซเว่นเลยเอาไหนวะ จอดหน้าเซเว่นเลยครับ ซื้อกาแฟด้วย หลายคนถามไฟตัวนี้ทำไมโชว์นะ พอดี สเต็ปมอเตอร์เทอร์โบพังครับผมสเต็ปมอเตอร์เทอร์โบพังนะ จอดอยู่ปั๊มปตท.แล้วครับผม มาลงไปเดินดูรถกันหน่อย ฝนปล่อยๆครับผม ของเยอะนะ ของเยอะ ของมา 3 ตันฝ่า รถใหญ่เขาจอดนอนกันนะครับ รถใหญ่จอดนอน